เอาแล้วนะขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเกรียนกัน user เราจะมาลองเล่นนะครับมุมมอง35เนี่ยเนาะ ไหนวะ ไหนวะมุมมองนี่อ่ะไม่ใช่เว้ย อ่ะมุมมอง35ไหนวะมุมมอง35หาไม่เจอวะมุมมอง35ไหนวะนี่ครับมุมมอง35เดี๋ยวเรามาดูนะครับนะว่า มุมมอง35จะเล่นได้แบบ สุดผิวแค่ไหน user เดี๋ยวเราไปดูนะครับนะ มาเดี๋ยวเราหาห้องแป๊บนะครับหาห้องก่อน นะ ไป หาห้องกัน นี่ผมอยู่เซิร์ฟ45ด้วยหาห้องแป๊บอย่าเพิ่งยุ่งกับกู นี่เลย เข้าไป ซัดมัน นะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น เราจะขอเล่นเป็นปืนคิดแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเล่นปืนอาร์คไม่ค่อยชอบเล่นนะครับเดี๋ยวขอตายไปเล่นคิดเนี่ย เล่นคิดเล่นคิดโหมุมมอง35หายแต่ โคตรโหดนี่มุมมอง35โอ้โหเป็นไงล่ะ35เฮ้ยเอามีโปรเหรออ้าวไอ้เหี้ยโปรเหรอวะ อ๋อโอ้โห โอ้ยปืนแม่งไม่นิ่งเลย <laughs> เหี้ยปืนไม่นิ่งเลยอะ user อะไรวะ35ไอ้เหี้ย มา ไอ้เหี้ย แตกไปหนึ่งมาโถเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมุมมอง35เก็บหนึ่งแล้ว เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูไอ้เหี้ยมันมีโปรเหรอวะ ฮะ โหโคตรลำบากอะ บอกเลยลำบากมาก โอ้โหโคตรลำบากอะ เชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นที่หนึ่งให้ดู มุมมอง35เดี๋ยวเจอกันไอ้สัส ไหนวะ มุมมอง35โคตรลำบาก โอ้ยเหี้ยโคตรลำบากอะ user มุมมอง35ครับ เดี๋ยวดิแตกไปหนึ่ง โอ้โห แตกสองเอาเรื่องมาล่ะ แตกสาม แตกสี่ เอาเว้ยเอาเว้ย แตกสี่อ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ที่โปรไอ้สัตว์แม่งมาฝัดโปรเนี่ย user เชื่อไหมว่ามันโปรไหม เหี้ยฝัดโปรขนาดนี้ โอ้เล่นกับห้องกับโปรด้วยมุมมอง45เล่นกับโปรเว้ย ไอ้เหี้ย เอาไว้เราต้องที่หนึ่งให้ได้ user ใจเย็นใจเย็นมันยังไม่หมดยังไม่จบเพียงแค่นี้หรอก ลงล่างเลยกูอะ โอ้โหเหี้ยมองไปเหี้ยแม่งโปรไอ้สัตว์โอ้ เย็ดแม่ เล่นกับโปรไอ้เหี้ยเว็บกากไอ้เหี้ยโปรกากไอ้สัตว์ โคตรจะสร้างความเดือดร้อนเลยมึง โหกระจอกแค่นี้ โหโคตรงง โคตรงง โอ้ไอ้เหี้ยโปรไอ้สัตว์คุย เหี้ย โปรแตกแล้วมึง มาดิ มาดิ โถไปไงโถพัสโตซะเปล่าโปรซะเปล่าไอ้พวกโปร ไหนวะ โอ้โหเหี้ยโปร คุยกดแม่งอย่างนี้แหละเมาส์อ่ะ มอง35 35เราต้อง35ทุกคลิปเว้ยเก็บกดไว้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยไหนวะโอ้โหที่หาไม่เจอ ก็ลำบาก เฮ้ยเล่นกับโปรถ้าผมไม่เล่นกับโปรนะป่านนี้ได้ที่หนึ่งแล้วเชื่อผมดิ ลอยได้ โอ้ แตก เฮีย ทำไมยิงไม่ได้วะ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม เอาเว้ยเอาเว้ย user เฮ้ยโอ้โหแม็กหมดนี่ว่ายิงไม่ออกไอ้สัส หัวล้าน อ่ะถือว่าโอเคครับผมนะเดี๋ยว user ลองเล่นดูครับมุมมอง35ครับเล่นได้เท่าไหร่กันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ โอ้โดนโปรเฮียแม่งโปรกากไอ้สัส โปรแม่งเราต้องชนะโปรให้ได้ user ไอ้สัส มาเว้ย เอาเว้ย เหลือ6เอง โอ้โหโคตรงงอ่ะ โคตรงง เฮีย จะเปลี่ยนปืนก็ไม่ได้ จะเปลี่ยนปืนก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย โว้ย กดค้างไม่ได้กดค้างแม่งเป๋เลย โอ้โหงงปวดหัว ปวดหัวมาก โอ้โหโคตรงงไอ้เหี้ย ไอ้สัส ไอ้ไม่ได้4 นาทีเราต้องเล่นให้ที่หนึ่ง มาเด้ จะมอง35ไอ้สัส ไม่อยากออกไปเลยวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ็ดแม่ แม่งฝัดข้อความรัวเลยโปกู มาเด้โปมาเด้ โปกากไอสัตว์โปโดนกูยิงอะเถอะ หนึ่งหนึ่ง รอเชื่อไหมโปมันลงมาผมแน่นอนตรงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหมองไม่เห็นว่ะเหี้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยก็ทรมานเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยสั่นเลยนะ ตายไปดิมึง ไอ้เหี้ยแล้วเสือกมาเจอโปรอีกเอ้ยอย่างน้อยก็ได้ที่หนึ่งเว้ย <laughs> เป็นไงโหเวลามุมมอง4 4 35 35 32วะ มองเท่าไหร่วะดูว่ามึงเอ้ย ระบบเกมมุมมองเท่าไหร่นะ มุมมอง35ครับ user ลองไปเล่นดูครับแล้ว user มาคอมเมนต์นะว่า user เล่นมุมมอง35 user ยิงได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับงั้นก็อย่าลืมกด sub อย่าลืมกดไลค์นะครับเดี๋ยวสักพักพี่มา stream ครับไปครับ user จุ๊บๆทำงานก่อนครับผม